สวัสดีครับ อยู่ช่อง takzobye นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวระบบ Process นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือรีวิวระบบ Party แล้วก็ Premium Job แล้วนะครับ สามารถดูได้ที่ ช่อง YouTube ผมเลยนะครับ ต่อมาเราจะมาดู Process กันนะครับ โดยนะครับระบบ Process ก็จะเป็นจุดต่างๆที่เราเซตตาม config นั่นแหละนะครับ เรากด E ขึ้นมาครับ ก็จะเป็นตัว UI ขึ้นมาให้เรา เลือกไอเทมที่เราจะแปรรูปนะครับ ตอนนี้คือผมเซตไว้แค่ตัวเดียวเนาะ ผมก็เลยกด ถ้าเรากดคลิกที่ไอเทมนะครับ ก็จะเป็นการเลือกนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่กด คลิกก็จะเป็นแบบนี้ กดคลิกนะครับ ก็จะฟอนต์ก็จะมีสีที่เด่นขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับสีตัวเลขให้กลายเป็นสีฟ้านะครับ ทีนี้ พอเรากดเข้ามานะครับ ก็จะโชว์บอกถามว่า require คืออะไร แล้วก็ receive คืออะไรนะครับผม ทีเนี้ย มันจะบอกด้วยนะครับว่าเราต้องใช้น้ำเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะได้รับขนมปังเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือผมเซตรูปภาพเซตไอเทมแค่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับถ้าเราไปตั้งค่าในเกมจริงๆ ก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกนะครับ แต่ว่านี่คือผมเอาที่มันเซตง่าย ให้ทุกคนเห็นภาพแบบง่ายๆนะครับ ก็คือสมมติถ้าผมแปรรูปน้ำเนี่ย ผมจะได้ขนมปังนะครับผม แล้วก็ผมมีโอกาสได้โบนัสนะครับ ก็จะเป็น farm ticket 1%แล้วก็คาชา gem 1%นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองกด process ดูนะครับ ผมจะต้อง process ได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ น้ำลบไป 2 นะครับ ขนมปังบวกมา 1 นี่ก็เช่นเดียวกัน นะครับ ระบบ process ก็จะประมาณนี้ นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง process นะครับ ในรูปแบบที่เราอยู่ทั้งในปาร์ตี้และไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้นะครับ อันนี้คือผมเซตให้ว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้จะ process ประมาณ 10 วินะครับ แต่ถ้าผมอยู่ในปาร์ตี้จะใช้เวลา process แค่ 3 วิ นะครับ โอเค เดี๋ยวผม ตายนะครับ ผมตาย revive ขึ้นมาแป๊บ ทีนี้ผม give item เข้าตัวเองนะครับ มี water สัก 10แล้วกัน ทีนี้เดี๋ยวผมลอง process ดู นะครับ กด E ผมกด process อันนี้ก็คือจะใช้เวลา 10 วิ นะครับผม ก็จะนานนานพอสมควร นะครับ ที่ถ้าอันนี้มันเป็นแค่แบบแอนิเมชันของหลอดนะครับ ที่ว่ามันจะเร็วตรงกลางแล้วมันจะไปช้าตรงปลายเฉย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอหยุดไว้ที่นี้ แล้วเดี๋ยวผมลอง เข้าปาร์ตี้ดูนะครับ ลองสร้างปาร์ตี้ขึ้นมาก่อนไอดิวเข้ามาหน่อย โอเคนะครับ กด process อันนี้จะไวมากนะครับ อันนี้คือใช้เวลา 3 วินะครับ คือถ้าทุกคนเอาไปใช้อาจจะไม่ต้องตั้งไว้ขนาดนี้หรอกนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเฟอนะครับ ทุกอาจจะตั้งแบบให้มันเล็กๆน้อยๆครับ แต่มันอาจจะเร็วขึ้นนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ผู้เล่น ช่วยกันทำงานได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับระบบปาร์ตี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรเจกต์งาน 3 โปรเจกต์ของเรานะครับ ก็จะมี Party Premium Job นะครับ แล้วก็ Process นะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ